สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ THAICON On Tour และในวันนี้เราอยู่ที่อำเภอลำลูกกาคลอง 5 จังหวัดปทุมธานีกับร้านวัศพลวัสดุภัณฑ์นะครับ ซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายอิฐมวลเบา THAICON และเป็นร้านวัสดุก่อสร้างสุดอบอุ่น ที่เป็นเพื่อนคู่คิดสำหรับช่างและลูกค้าในย่านนี้เลยครับ และในวันนี้เราจะพาไปสัมภาษณ์ลูกค้า THAICON ของเรานะครับ ว่ามี feedback ยังไงกันบ้าง และจะพาไปดูนะครับว่าร้านวัศพลวัสดุภัณฑ์มีสต็อกอิฐมวลเบา THAICON ไซส์ไหนกันบ้างนะครับ ตามมาเลยครับทุกคน
เอ้า
สวัสดีครับมายังไงครับเนี่ย
สวัสดีครับ โหโทษทีพี่มาสายรถติดนิดนึง
โอ้แล้วครับวันนี้มาทำอะไรครับพี่หยก
วันนี้เราพามาดูอิฐมวลเบา THAICON ที่ร้านวัศพลวัสดุภัณฑ์ซึ่งวัศพลนี่นะเป็นลูกค้ารายการของเราและที่สำคัญมีทั้งสองไซส์นะ
มีทั้ง 7.5 แล้วก็
7 กับ 7.5
7 เซนนะครับผม
ใช่ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือที่ร้านเขาเนี่ยมันมีบริการพิเศษ
ยังไงครับ
Made by order
คือนะเป็นการสั่งออเดอร์นะครับทำออเดอร์ต่อออเดอร์เลยครับ
ถูกต้องซึ่งเป็นไซส์พิเศษ
เป็น ถูกต้อง
มีไซส์อะไรบ้าง
ก็ไซส์พิเศษเราจะมีไซส์ 10 เซน 12.5 15 เซน 17.5 แล้วก็ 20 เซนครับผม
มีไซส์9เซนด้วย
9 เซนก็มีนะครับสามารถสั่งที่ร้านวัศพลวัสดุภัณฑ์นะครับ
ครับ ซึ่งเรารับประกันว่าแป๊บเดียวได้
ถูกต้องครับ สั่งเช้าบ่ายได้เลยใช่ไหมครับพี่หยก
ใช่ไหม โอ้โหอันนั้นก็เกินไป อันนี้ต้องสั่งผลิตอันนี้ต้องสั่งผลิต
<laughs> ต้องสั่งผลิต
ต้องสั่งผลิต
แต่ว่า THAICON เราทำรับประกันนะครับ ว่าสั่งแล้วส่งไวแน่นอนครับ
ส่งไวแน่นอน ใช่ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกับเจ้าของร้านกันเนาะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าของร้านเขามีวิสัยทัศน์ยังไง แล้วมีความคิดเห็นยังไงกับอิฐมวลเบา THAICON ซึ่งต้องบอกก่อนว่าร้านนี้ขายยี่ห้อเดียวเลยนะ คืออิฐมวลเบาไทคอน
ถูกต้องครับ
อันนี้คือสำคัญมาก
ใช่
เนาะ
เรียกว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายที่ผูกพันกับ THAICON เราอย่างเหนียวแน่นเลยนะครับ
ใช่ใช่ งั้นพร้อมเจอกับเจ้าของร้านยัง
พร้อมแล้วครับ อยากเจอมากเลยครับ
ไปคุยกับพี่หวานกัน
ไปครับทุกคนตามมาครับ
ไปเลยดีกว่า สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กับพี่หวานนะครับ
ะ
เจ้าของร้านวัศพลวัสดุภัณฑ์นะครับ เดี๋ยวผมอยากให้พี่หวานนะครับ ลองแนะนำตัวหน่อยนะครับ
สวัสดีค่ะ วัศพลวัสดุภัณฑ์ค่ะ เป็นร้านจำหน่ายวัสดุก่อสร้างอยู่ลำลูกกาคลอง 5 ค่ะ
ครับพี่หวานทีนี้วัศพลวัสดุภัณฑ์เป็นเอเย่นต์อิฐมวลเบาของ THAICON ของเรานะครับ
ค่ะ
พี่หวานเล่าความเป็นมาของร้านให้หยกฟังหน่อย
ค่ะ ก็คือแรกเริ่มเดิมทีที่ร้านจะเริ่มจากจำหน่ายปูนซีเมนต์เป็นหลักก่อนนะคะ แล้วก็เริ่มวัสดุโครงสร้างอื่นๆ เราก็เลยขยับขยายมาเป็นตัวแทนจำหน่ายของ THAICON เนื่องจาก THAICON เป็นสินค้าที่ดีมีคุณภาพ เราก็เลยมีความมั่นใจที่จะจำหน่าย
ครับเรารู้จัก THAICON ได้ยังไงครับ
อ๋อ อันนี้ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่การตลาดของบริษัทนะคะ ที่เข้ามาแนะนำสินค้าแล้วก็แนะนำเปิดเอเย่นต์กับเราอะค่ะ
เป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ
ครับก็เลยจำหน่าย THAICON มาถึงปัจจุบันเลยนะครับ
ยาวเลย
ใช่ค่ะ ยาวนานมากเลยค่ะ ตั้งแต่น่าจะเกิน10 ปีแล้วค่ะ
โอ
โอ้เหนียว้แน่นเป็นเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกับ
เดี๋ยวนั่น
THAICON เราเลยนะครับ
นี่คือเราเปิดมา 23 ปีเขาขายไปครึ่งชีวิตบริษัทแล้วนะ
ใช่หนึ่งทศวรรษ
ทำไมพี่หวานถึงเลือกเป็นตัวแทนอิฐมวลเบา THAICON ครับ
ค่ะ เพราะว่า THAICON เนี่ยมีคุณภาพดี ลูกค้าเชื่อมั่น แล้วก็จัดส่งรวดเร็ว บริการหลังการขายก็เยี่ยม
แล้วต่อมานะครับอยากรู้มากเลยครับลูกค้าที่เป็นแบบเป็น end user หรือผู้รับเหมาก่อสร้างหรือผู้เป็นเจ้าของบ้านนะครับทำไมถึงแบบใช้เป็นอิฐมวลเบาในการสร้างบ้านครับมุมมองของลูกค้า
ปัจจุบันเนี่ยพี่มองว่าอิฐมวลเบานับเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดในการก่อสร้างบ้านนะคะ เพราะว่าน้ำหนักเบาก่อสร้างได้รวดเร็ว ราคาสมเหตุสมผล สามารถกันความร้อนได้ดี ซึ่งเหมาะกับ สภาพอากาศบ้านเราในตอนนี้ ซึ่งมันยิ่งร้อนขึ้นเรื่อยๆ ก็ขอฝากลูกค้านะคะ ใช้ให้หนาขึ้นก็จะกันความร้อนได้มากขึ้นด้วยค่ะ
ใช่
นี่เป็นคำยืนยันจากร้านนะว่าใช้หนาขึ้นการความร้อนดีขึ้น
เรียกได้ว่า ใช่ครับ ความร้อนได้ยิ่งและก็จะประหยัดไฟมากยิ่งขึ้น
ประหยัดไฟไหมขึ้นค่าไฟก็จะลดลงอีก
ถูกต้อง
ลดลงอีกประหยัดไปอีกนะครับผม
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญการเสียงดีขึ้นด้วย
ถูกต้อง
ค่ะ
ที่มันมีปัญหาตามคอนโดอ่ะเพราะว่า
ใช่แบบเรื่องเสียงเรื่องอะไรนะ
เรื่องเสียงเนาะเพราะบางทีมันเหมือนกับเราอยู่ตาม
มัน
อ่า
ติดกัน
คอนโดเสียงมันลอดกันได้
ใช่ค่ะ ก็คือกันเสียงกันร้อนค่ะ
แล้วก็กันไฟด้วย
อ่า
ใช่
ใช่
เราเรียกได้ว่าอิฐมวลเบานะครับเป็นเรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ก่อฉาบพื้นฐานในยุคปัจจุบันเลยครับที่ตอบโจทย์ผู้บริโภคนะครับ
ถูกค่ะ ถูกค่ะ
ใช่แล้วสำหรับคนที่สนใจอิฐมวลเบาพี่สั่งซื้อกับร้าน
ได้เลย
ได้เลยใช่ไหม
ค่ะ จะทางโทรศัพท์ทางไลน์ก็ add เข้ามาได้ค่ะ สอบถามได้เลย จัดส่งทั่วกรุงเทพและปริมณฑล
ครับ
ได้เลยครับแล้วที่นี่เรามีอิฐมวลเบา THAICON ไซส์ไหนขายบ้าง
อ๋อ เรามีทั้ง7 เซน7 เซนครึ่ง แล้วก็10 เซนค่ะ
อ๋อเมื่อกี้ไซส์พิเศษ
อ๋อมี10 เซนด้วยใช่ไหมครับไซส์พิเศษ
ใช่
เห็นแอบเห็นอยู่2 เลท2-3
ใช่
เลทเนาะ
ใช่แล้วครับ
มีค่ะ แล้วก็ถึงแม้ไซส์อื่นๆเนี่ยก็สามารถจัดส่งได้ภายใน 1-2 วัน
ครับผม
ค่ะ
ใช่แล้วเมื่อกี้ยังเถียงกันอยู่ว่าร้านตั้งอยู่คลอง4หรือคลอง 5
ของห้าครับ
สรุปคลองไหนครับพี่
ของข้างไหนครับ
คลองไหน
ตรงนี้เรียกคลอง5 ค่ะ
5
ลำลูกกาคลองห้านะครับจังหวัดปทุมธานีนะครับอย่าไปผิดนะครับผม
เพราะฉะนั้นฝากร้านวัศพลด้วยนะครับทุกคน
ได้
ลำลูกกาคลองห้าจังหวัดปทุมธานี
ลำลูกกาคลอง5
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะค
สุดท้ายก็ฝากร้านนิดนึง
ได้ค่ะ ก็ขอฝากร้านวัศพลวัสดุภัณฑ์ไปด้วยนะคะ ก็คือจำหน่ายปูนซีเมนต์อิฐมวลเบา เหล็กแล้วก็สินค้าโครงสร้างอื่นๆ แผ่นพื้นเสาเข็มติดต่อเข้ามาได้ค่ะ แล้วถ้าบอกว่าติดต่อร้านเราแล้วบอกว่าเห็นมาจากคลิปนี้เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรามีสินค้าสมนาคุณเพิ่มเติม 30 ท่านแรก
ท่านแรก
30ท่านแรกเท่านั้นนะครับ
30 ท่านแรก บอกติดตามจากคลิปนี้
ใช่
แล้วก็รับของสมนาคุณจากวัศพลเลย
ใช่ค่ะ
ต้องครับ
สุดท้ายนี้เราสามคนต้องขอตัวลาไปก่อน
ตัวลาไปก่อน
เนาะ
ครับผม
แล้วก็ใครถูกใจคลิปอย่างนี้นะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้ว subscribe เป็นให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับส่วนร้านหน้าเราไปที่ร้านไหน
เดี๋ยวติดตามก่อนดีกว่าครับผม
ต้องติดตามทางช่อง THAICON Official เนาะ
ถูกต้องครับ
ส่วนวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ